มาครับพี่น้องครับนี่ส้มปลานะครับพี่น้องเด้ออือหือโอ้โหพี่น้องปลาขาวสวยบานลงไปเลยอืมเอากับข้าวเหนียวครับพี่น้องมาหิวข้าวหิวข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้องมามื้อนี้แจกข้าวกันแจกข้าวกันอืมกินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บพอกินข้าวแซ่บพอเออเออมีแห้งมีแห้งทีเด็ดเลย มาพี่น้องมาส้มปลาเบิ่งตอนที่ละตัวหน่อยพอดีเลยอืมอืมขอทางแซ่บเนื้อเนื้อเขาจันพานเลยอืมเมนูบ้านครับอืมทำละตัวเลยอืมครับอืมโอ้เขียนดีพี่น้องเอ้ยเนื้อตัวพอดีกินอืมเชื่อมอืมแกงเขียดที่น่ะหากินยากเลยพี่น้องอืมส้มปลาขาว พริกแดงบ่เผ็ดส่ำพริกอ้วนๆเนี่ย <laughs> อื้อหือ คักเลย ทีเด็ด แซ่บหลาย อืม อืม จังร่ม คักอยู่ ฝนก็บ่ตก บ่ได้หว่านปุ๋ย ตกอยู่แต่ตกบ่บ่มีน้ำพี่น้อง พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดเนาะฝนตกบ่เนาะ แซ่บเด้อ กับแกล้มนี่โอ้ย อย่าได้ดึงหัวออกเนาะ น้ำพริกดิบเนี่ย จังอยู่ เอาไปเฮ็ดหมกก็แซ่บเนาะพี่น้อง หมก ปิ้งเนี่ย ปิ้งส้มปลาก็แซ่บ คักอยู่ อืม ก้างออกหน่อย อืม เนื้อขาวจันพานเลย เนื้อมันเนื้อเด้อ นี่ผมจะลองให้เบิ่ง เนื้อใส่พริกดิบเลยเนี่ยพันเข้าไปเลย กัดเลย เผ็ด โอ้ย บ่ไหวพี่น้องพริกเผ็ดแห้งเอานะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เขามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ วันนี้มาอยู่หน้าครับมารอบังเขาอยู่ไฮอยู่หน้านะครับพี่น้องเนาะสำหรับนี้จากลาพี่น้องที่นี่ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขเผ็ดครับพี่น้องสวัสดีครับ